สวัสดีท่านผู้ชม สบายดี สบายดีพี่น้องปกปายเบิดสุขุสุคนพี่น้องจ๋าบรรยากาศยามแลงช่วงค่ำๆพี่น้อง บรรยากาศบ้านนายามเย็น ตอนนี้ทุ่มหนึ่ง อันที่เห็นบ่แม่นตะเว็นขึ้นเด้อพี่น้อง บ่แม่นบรรยากาศยามเช้า แต่ว่าเป็นบรรยากาศยามแลงช่วงค่ำๆหลังจากที่ตะเว็นตก เนาะ อันที่เห็นนะคือพระจันทร์ พระจันทร์เต็มดวง พอมื้อนี้นะฮะ เพ็ญสิบห้าค่ำ พระจันทร์เต็มดวง เนาะ แบบว่าพระจันทร์ที่ใหญ่สุดก็คือมื้อนี้ล่ะ นี่ กำลังขึ้นตอนแรกนะมันมืดฝนเนาะ อันที่เป็นคู่ดำๆนะคือมันมืดฝน พระจันทร์กำลังโผล่ เป็นบรรยากาศที่แบบ หาดูได้ยากเนาะ นอกจาก สิเป็นบ้านนอก หรือว่าต่างจังหวัด สถานที่มืดๆบ่มีไฟฟ้าจังซี่ พอบ้านบ่มีก็ส่วนใหญ่ก็เป็นทุ่งนา ที่เห็นดอกไฟรอบๆล้อมบ้านเพราะว่าโซลาร์เซลล์เนาะ แถวถนนหนทางก็บ่ได้มีโซเอ่อบ่ได้มีไฟฟ้า ก็เลย เห็นแบบพระจันทร์เต็มดวง เต็มๆแบบนี้ งามพี่น้อง เนาะ อันนี้บ่ทันได้ขึ้นสูงเด้ เพราะมันมีเมฆดำอยู่ เริ่มค่ำเริ่มมืดแล้ว ที่ได้ยินเสียงมาเริ่มมาเริ่มนะคือแม่น้องเหมยทำไอติมขาย เนาะ จักได้หยังกินแลงมื้อนี้ยังบ่ทันเฮ็ดกับข้าวอยู่ เดี๋ยวจะไปเถียงสาววัน ไปหาแนวกิน รอบๆบ้านก็คือโซลาร์เซลล์ เนาะ ก็สิสว่าง รอบๆ พุ่นน่ะพระจันทร์ท่านผู้ชม แต่อากาศก็ร้อนอ้าว มื้อนี้ก็ช่วงบ่ายก็มืดฝนอยู่เด้ ตกบางเขต กาแฟ ทางนี้กำลังจะกินข้าว
มาเด้อกินข้าวแรงเด้อ
ได้อะไรกิน
ต้มไข่
นี่ต้มมาม่า
มียังกินทำฮะ
ต้มมาม่าทอด
ที่เรียกมานะเรียกมากินต้มไข่นี่บอก
ต้มไข่กับต้มมาม่า
อาหารเป็นอาหารเย็นที่
คือปนังฝั่งนั้น
กินง่ายๆเท่าที่มี บางที่นะบ่แม่นว่าบ่มีหยังกินดอกพี่น้องเห็นกินแบบนี้ก็
สบายดีเด้อ
เบื่ออาหารเบื่ออาหารกับแกงหน่อไม้ตำบักหุ่ง
เอาไปชม
ถ้าเป็นแกงหน่อไม้ของโปรดสาวแสงเพิ่น
ใครไม่ติ้วเขา
แกงแทบทุกวัน กินแทบทุกวัน
มื้อนี้มีของหวานนำเดียวเขาเห็ดอันนี้
เอาข้าวโพดมาใส่
ซื้อมาแต่บัตรโพน
อันของเจ้า
พัดลมเอาขึ้นเทิงมันแซง
คุณคุณคุณตังค่ะ
ต้มมาม่าใช่ยังทำนะคือสีแดง
ใส่เลือดแมว
มาดูกับข้าว
ไปเอาบวก
ของสาววันวันนี้
จะไป
เห็นบอกว่ามาเด้อกินข้าวนึกว่าได้ต้มเป็ดต้มไก่พี่น้อง
ไข่เป็ด
อันนี้ก็จะเป็นต้มมาม่าใส่ไส้กรอก
จ้ะ
อันนี้ก็
ต้มไข่เป็ด
เขาย่างมาเห็นเลย
ไข่เป็ดคลุกเกลือ อันนี้หวานข้าวโพดห่อกาบ
จ้ะ
อันนี้แจ่วน้ำน้ำปลาร้าหรือน้ำซีอิ๊ว
ไปแล้วค่ะ
น้ำปลาร้าอันนี้คือป่นกบใส่หน่อ
เขาเห็นเลย
น้อย
ไม้ส้มนะจ๊ะ เมนูอาหารบ้าน
เขาเห็นนี่
ฮะ
ๆแต่ว่าของโปรดน้องทำก็จะเป็นมาม่านั่นเอง
เบิ้งเบิ้ง ยังกินนะขอยก็เห็นคือกัน
เห็นอยู่ในมือเจ้า
มาเด้อจ้ะ
มาไปทางมันเลย
บอ
มามาพี่น้องจ๋ากินข้าว นึกว่าได้อะไรกิน ที่ไหนได้ต้มมาม่าของคอยซื้อมา
อืม
เอาไปสดกิน
หา
สองแก๊สสามแก๊ส
เบิ้ง
ต้นละบาท
หาบาทเดี๋ยวนี้นะ
คือมาห่อนแต่บอกจักแม่นจักมือละห่อนเนี่ย
สองสาม
แต่มื้อนี้อยู่ปักซองนะฝนตก
สิบสิบห้าบาท
อันนี้คือไข่เป็ดใช่ไหม
ใช่
อันนี้ไข่เป็ดยายรุ่นเองนะพี่น้องเนาะบ่ได้ซื้อมันไข่แล้วเพิ่นก็บ่ให้มันพักมันหลายแล้วเพิ่นเลี้ยงบ่ไหว
เย้มื้อน่ะไปอยู่วัน
เอาชิมบังก่อนไป
ไปตอนไหน
ก็ไปตอนเช้าแล้วเนาะ
สรุปจะไปไหนกัน
สิเมื่อสวรรค์กายมือหมอนัดพอแหงจนสิเบิดเดือนนำบ่ได้ไปย้อนขาเธอ
เอาก็ได้ยินว่ามื้อนี้สมมติตอนแรก
วันศิลเลยล่ะบ่ไป
เขาเขาบอกว่าห้ามเดินทางวันพระส่วนใหญ่โดยเฉพาะวันวันเอ่อเคินวันศีลดับเนาะมันมีดับมันมีเพ่ง
ขึ้นกับแรมดี
ขึ้นกับแรมอันส่วนนี้คือขึ้น
ยังบ่
พระจันทร์เต็มดวง
กินได้บ่ลูกเออมันก็ขีดเป็นเสร็จแล้ว
จะไปซื้อของบ่มื้อนะแซง
น้อยหนึ่ง เอาไปเสือว่าน้อยหนึ่งเจ้า
พรุ่งนี้สาวแสงปิดร้านนะจ๊ะ
เสียบอยู่เนาะคันใส่เกลือ
หารเก่ง
เนื่องจาก
นัว
ขนาดของเล่น
วันนี้ได้ขาย
เก็บมันกระล่างมา
ก็ยัง
ดี
ใส่อยู่
ไป หาร้อย
ไปหาซื้อของมาขาย
เนาะเสีย
ร้อย
อุปกรณ์เค้กนะ
ร้อย
เพราะอยู่แถวนี้นะบ่มีอันร้านเบเกอรี่หรือว่าขายพวกอุปกรณ์เกี่ยวกับ
เอาไม่หลายงบไม่เยอะ
ขนมหรือว่าเค้ก สิขี่มอเตอร์ไซค์นะคือ
จ้า <laughs> กับบ่มีรถใหญ่เนาะ
หนูมีแต่สองล้อค่ะ
ทนอีกนิด
รถใหญ่ค่อยเงาไป
ยังมาอีกไหมลูก
เขาบอกว่า
ยังมาเอ่ย
ถ้ายอมเป็นหนี้ได้ขี่แน่นอนรถ
ยอมอยู่
อืม
บ่เป็นก็ได้ขี่อยู่เด้อขี่น้ำพนะ
บ่ต้องเสียเงินพร้อมบ่ บ่ต้องเสียค่าน้ำมันรถ
อย่าสูเว้านะ
ดีค่ะ เออเขาเคยกินคัดกัน
เฮายันเป็นหนี้เลย หามาใส่บ่ได้เนาะ
หลายคนอาจสิย้านเป็นหนี้พี่น้อง
ยัน
ถามว่าเป็นหนี้น่ะเป็นเรื่องปกติ แต่ว่าเป็นหนี้ต้องใช้เด้ บ่แม่นเป็นหนี้ผู้อื่นแล้วหนีจ้อยเข้ากีบเมฆ เออ ตอนอยากได้แบบจังชั้นจังซี่ เออ มื้อนั้นสิคืน มื้อนี้สิคืน เออ ขอยืมเท่านั้นเท่านี้
บัดฮอดฮอดมือแล้วยาย
พอเป็นหนี้แล้วหายกิ๊บเข้ากีบเมฆ
แทบเยอะ
ฮอดบ่มาใกล้
หอยในตก
ฮอดบ่มาบอกว่าเออยังบ่มีหนี้ให้บ่มีเงินคืนเด้อ เออ มื้อเนื้อมื้อนั้นเด้อ มื้อนี้เด้อ สิคืนเท่านั้นเท่านี้ก่อนเด้อก็บ่ว่าเงียบไปเลย อันนี้คือนิสัยของลูกหนี้ อันนี้มันเรื่องจริงพี่น้องว่าอยู่ไสก็ตาม เพราะว่าบ่หมีอ่ะเป็นผู้หนึ่ง เมื่อก่อนบ่หมีทำงานอยู่กรุงเทพอ่ะ ฮู้บ่ บ่หมีทำงานแค่ เดือนละ เจ็ดแปดพัน บาท แต่ว่าปล่อยเงินกู้ร้อยละสิบ ปล่อยก็บ่ได้ปล่อยผู้อื่นดอก ปล่อยคนในโรงงานนั่นล่ะ ยืมผู้ละพัน สองพัน สามพัน พอเงินออกแล้วก็จ่ายแต่ดอก ต้นบ่ให้แล้วก็มื้อนั้นมื้อนี้ บางคนก็หนีออกจากโรงงานไปเลย เออ แต่ว่าส่วนใหญ่น่ะบ่คุ้ม บอกเลยว่าผู้ใดที่ปล่อยเงินกู้หรือว่าให้ผู้อื่นยืมน่ะบ่คุ้ม ต่อให้ยืมฟรี บ่คิดดอกก็บ่คุ้ม สุดท้ายมีปัญหาทะเลาะกัน สิ สนิทกันแค่ไหน เป็นเพื่อน เป็นพี่ เป็นน้อง หรือเป็นญาติพี่น้อง ถ้าให้ยืมเงินน่ะ ร้อยทั้งร้อย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
เนาะสุดท้ายก็คือเก่า
มีปัญหากัน อันนี้เรื่องจริง
ข่อยกับหมู่คนหนึ่งที่เคยกัน
เออ ถ้า ถ้าเจ้าหนี้ใจดีพอก็ยกหนี้ให้แล้วก็จบ
เจ้าใจดีเด้อเฮาสิยืมจักสอง
บ่มีเคยเด้ เป็นหนี้ เป็นหนี้แล้ว อ่า ทยอยคืน จ่ายแต่ดอกแต่บ่จ่ายต้น ตามมาเป็นปี สุดท้าย บ่จ่าย บ่มีจนไป ไปดักตบอยู่หน้าโรงงานเลย อันนี้เคยเรื่องจริง เนาะ
ต่อ
มีคนในโรงงานออกมาห้าม แบบมันโมโหอ่ะ ทั้งๆที่ยืมเงินเขาไป
เอ้าคำบอกกินผัก
แล้วสุดท้ายแล้วดอกก็บ่จ่าย ต้นก็บ่จ่าย แถมยัง
ปาด
หนีหนีเฮาอีกเนี่ย
ไม่เคยจะเชื่อเลย
หลายคนเด้
ข้อยบ่เคยรู้
มีหลายคน ส่วนใหญ่ก็เป็นคนที่ว่าสนิทกัน รู้จักกัน แล้วก็คนในโรงงานนั่นแหละ เพื่อนร่วมงานจังซี่น่ะ
เดี๋ยวกูบอก เอามาต้ม
สุดท้ายก็บ่คุ้มเนาะ
กิน
เหมือนที่เป็นข่าวแหละพี่น้องดารงดาราหรือว่าคนดังๆอ่ะ
บ่มี
ถ้าอีหยังที่มาเกี่ยวกับเงินหรือหุ้นส่วน
ก็กินมาแล้ว
จะมีปัญหากัน
อืม
อันนี้เรื่องจริง
เฮาบ่
ตามที่บ่มีอันนี้คือประสบการณ์จริงเนาะบ่ได้เว้าเสียดสีใส่ผู้ใดอันนี้คือเรื่องจริงประสบการณ์จริงจากที่คนให้ยืมเงินเนาะ ต่อเป็นญาติพี่น้องก็ตาม สุดท้ายก็หายเขากีบเมฆ ไม่เคยมาใกล้ ไม่เคยมาถามเลยว่า มีเงินใช้ไหม เออ จะคืนเมื่อไหร่
เฮา
ตอนอยากได้มันสิอีกอย่างหนึ่งเด้ บอกว่าวันนั้นจะคืนวันนี้จะคืนเออ
คือไปบุ
ถึงเขาสิบเอาดอกก็ตาม แต่พอหายไปเงียบกิ๊บ อันนี้คือนิสัยของลูกหนี้
เลือดตกให้ เฮาบ่อยากเชื่อว่าเจ้าสิไปดักตบเรื่องที่บ่เคยเล่าสู่ฟังเลย
มี
ดักตบ
เขาอยู่โรงงานเก้าปี
เอาบ่วงอายุ
อืม เขาเห็นว่าสนิทกัน เออเห็นเขาว่าเขาบ่มีเงินกินเขาเป็นคนเล่นหวย ให้ยืมพันสองพันสามพัน ว่าที่ให้ดอก
ดักตบ
ดอกก็บ่ให้ ต้นก็บ่ให้แถมยัง
แซ่บอยู่
หนีเขาอีกเด้โทรหานี่ก็ตัดสาย อืม นัดมื้อนั้นมื้อนี้พอหอดเงินออกแล้วก็แล้ว พอเบิกเงินก็แล้ว หนีน่ะ
ปิ้งไก่มันบุกไปเลย
โมโหหลาย
อยู่
ไปดักตบหน้าโรงงานตอนเลิกงาน
มันติ เอาหนำอยู่หำ
บ่มีถือโกงมานี่หลายอย่าง
เอาอีอยู่ไว้สิต้มให้ไหม
ต้มเส้นดำ
ถูกโกงจากการยืมเงินหลายถูกขโมยเงินก็เคย ถูกอ่า เคยอย่างล่ะ นายจ้าง นายจ้างบ่จ่ายเงินนะนะ
อีไว้ต้มให้พ่อไว้ได้
เออนายจ้างนายจ้างโกงบ่จ่ายเงินน่ะบ่มีก็เจอเนาะทำงานฟรีสามเดือน
เอาอยู่บ่สิต้มให้ไหม
มื้อนั้นและมื้อนี้
ฮะ
บ่มีเจอมาเบิดเนาะ
เออนั่นแหละเยี่ยม
จากเพื่อนร่วมร่วมงานขโมยเงินก็เคย
ตั้งตั้งไว้
เอามามามา
มื้อเงินออกเนาะ
แหม
เขาสิฮู้
มาเส้นไฟนะต้มเส้น
มื้อเงินออกแล้วบ่มีก็ได้รับเงินมา
เอาปะก่อนมา
แล้วว่าสิไปฝากยายรวยตอนนั้นน่ะ เนาะสมัยตะกี้มันบ่ค่อยมีบัญชีโอน พอได้เงินแล้วเงินเดือนออกแล้วก็สิไปให้พี่สาวเก็บให้ยายรวยตะกี้กรุงเทพ แบบเลิกงานมาแล้วเข้าห้อง
แซ่บอยู่
ถอดเสื้อผ้าแท้จริงนะกระเป๋าเงินน่ะอยู่ในกระเป๋ากางเกง
อันนี้เลือดนะ
ถอดไว้ในห้อง
จะยึดไปปรุง
แล้วก็ปิดประตูแล้วก็วิ่งลงไปอาบน้ำเพราะมันอาบน้ำรวมอยู่ชั้นล่าง เนาะของหอพัก แต่ประตูนั้นบ่ได้ล็อกแต่ว่าดึงล็อกไว้ซื่อ ปิดไฟซื่อ
อืม
พออาบน้ำแล้วขึ้นมาแต่งตัวใส่เสื้อผ้าแล้วก็เก็บเอากระเป๋าเงินน่ะบ่ได้ฮู้เลยว่าเงินเนี่ย เขาขโมยไป
อ่า
กระเป๋าเงินน่ะยังคือเก่ามันอยู่ในกระเป๋ากางเกงเออไม่เอาแต่เงินแสดงว่าคนที่เฮ็ดงานนำกันห้องติดกันน่ะเขาซ้อมอยู่
มันเอามันเอาแต่เงิน
พอเอากระเป๋าเงินแล้วบ่มีก็ขึ้นแท็กซี่ไปหาพี่สาวพอไปควักกระเป๋าออกมาอยู่ห้องพี่สาวมาหาเงินบ่เห็นจักบาทยังเหลือแต่กระเป๋าเงินเดือนแค่เจ็ดพันบาทแบบตกใจว่ำเลยพอเปิดออกมาแล้วบ่มีค่าแท็กซี่อันเด้เออ
อืม
อืม
ยายรวยแล้วย่างออกมาหับอยู่หน้าปากซอยตกใจแบบมันคืออึ้งอันนี้มันคิดบ่ออกมันมันเหี่ยตอนใดอันเด้
อืม อืม
แล้วมาสิมาทบทวนเบิ่งแล้วก็ฮู้เลยว่ามันหายตอนลงไปอาบน้ำ
โอ้ยเนาะ
หาก็ได้เงินเนาะ
แบบว่าคนข้างห้องเฮ็ดงานนำกันแล้วเขาสิซ้อมอยู่
แม่น
ว่าเขาลงไปอาบน้ำแล้วเขาก็รีบเข้าห้องเฮา
อืม
แต่มันสิไปซอกหาเด้เพราะว่ากระเป๋าเงินมันอยู่ในกระเป๋ากางเกงข่อยแต่ว่าขึ้นมาน่ะก็ปกติเด้
อืม
มันเอาแต่เงินให้
มันเอาแต่เงินแต่ข่อยเนี่ยข่อยบ่ได้เบิ่งข่อยก็จกกระเป๋าเงินแล้วข่อยไปเลยเพอเงินเดือนทั้งก็ออก
อืมก็จะคือเธอ
โคตรโถเลยเนาะ
แบบว่าชุดๆเลยอ่ะ
ป้าเทศงานมาทาง
เพื่อนร่วมงานน่ะสำคัญที่สุด
อืม
เนาะ
คนใกล้ตัวค่ะ
เพราะฉะนั้นนะมีเงินก็อย่าไปให้ผู้อื่นยืมพี่น้องต่อให้ญาติพี่น้องก็ตามอืมถ้ายืมต้องมีหลักฐานมีพยานยิ่งดีคำว่าเงินน่ะ
ฟังประกัน
ญาติพี่น้องเขาบ่นับดอก
หัวขาด
หักหลังกันได้
เงินตัดหยังกะขาดเนาะ
อืม
ตัดคอจากขาด
มันก็ตัดแป๊บแป๊บแซ่บปะไข่ไม่ใส่อะไรเลยนะ
เกี่ยวน้ำปลาร้า
คนกบกินละ
คำนึง เอาไปขั้นตัดคอเจ็บเลย
ต้มอีกบ่มาม่า
ถ้าบ่จำเป็นจะไปยืมดอกเนาะบ่แม่นหยังเลยหนึ่งมันสิมีปัญหากัน
อืม
จากคนที่เป็นสนิทกันก็สิกลายเป็นเกลียดกันซังกันบ่เผาผีกันจากการยืมเงิน
เงินตัวเองสั่งตัวเองเนาะเขาว่าสิ
แม่นตอนเขายืมเฮาเนี่ยโอ้ยแทบจะกราบตีนแต่พอเขาเอาเงินเฮาไปแล้วเนี่ยเฮาแทบจะกราบตีนเขาอยากได้เงินเจ้าของคืนน่ะไหวแล้วไหวอีกอันนี้เรื่องจริง
เขาก็มีประสบการณ์
ส่วนใหญ่คนอยากยืมมันก็เว้าได้เออสิคืนมื้ออื่นสิคืนมื้อนั้นมื้อนี้ข้อยเคยโดนหลายเนาะแม้กระทั่งญาติพี่น้องนี่ก็เคยโดนเนี่ย
เจ้านะตลอด
อืม
มีแต่ถึกโกง
มีเงินแกนหกร้อยบาทเขาขอยืมห้าร้อยก็ให้เขาบัดเจ้าของเหลือร้อยเดียวเนี่ยกลัวเงินสิออกกินมื้อละห้าบาทกินแจ่วคลุกน้ำปลาเคยอืมจังหวะซุมื้อนี่นะคนที่ทำทำให้เฮาเจ็บเนี่ยเกลียดเท่าซุมื้อนี่เออเห็นหน้าก็อืมต่อให้รถเหยียบตายตรงหน้าก็คือคือสิบ่ซอยมันเจ็บแบบว่ามันตัวเฮาได้อะนะ
อืม
แม่น
บอกว่ายืมเงินเฮาห้าร้อยบอกว่ามื้ออื่นสิเบิกเท่าแก่ให้แท้กับคนรู้จักกันญาติพี่น้องล่ะ
อืม
บอกว่าบ่มีเงินกิน เฮาก็บ่มีแต่เฮาอุตส่าห์แบ่งให้เขา
เอาไปใส่เกลือใส่แป้งนัวเด้อ
พอมื้ออื่นแล้วก็เงียบกริบโทรตามก็บ่รับ ส่งข้อความไปกันแล้ว
ไปซักเลย ใส่เกลือใส่แป้งนัว
ยันเท้าซุมื้อนี่
อิ่มบ่
แต่ว่าเห็นหน้าซุมื้อนี่บ่แนมมือเลย อืม
ก็เดี๋ยวว่า ก็บ่ได้สั่งปานใดคันมึงถือรถตามกูนี่เป็นคนขับ
อืม ด้วยความบ่มีเจ็บแฮงนะแบบว่า บ่มีเงินกินข้าวน่ะโทรมาหาอันคุณยายอยู่บ้าน ให้ไปตามเอาเงินนำแม่มันฮู้บ่คุณยายว่าจั่งใด คุณยายว่าก็สร้างเขาเถอะลูก ต่อไปก็บ่ต้องให้เขายืมแค่นั้นก็จบแล้วเราว่าจั่งซี้ แต่บ่มีน่ะโทรให้ลาวน่ะไปถามเอาเงินนำแม่มันอยู่ในบ้านเนี่ย อือซุมื้อนี้ลูกหนี้บ่มีอยู่ในบ้านนี่มีหลาย เนาะบ่มีให้ฟรีไปเลยเพราะว่าหยัง ตอนเขาลำบากแล้วเขามาหาตกงาน
บ่เป็นผักอะ
เนาะ บัตรก็เบิดอายุโดนปรับอีก บ่มีซอย พอได้งานแล้วซุมื้อนี้หายกิ๊บไปเลย บ่ติดต่อกลับมา คนในบ้านนี่แหละ
เยอะ
บ่มีเห็นซุมื้อนี่บ่แนมฮอดหน้า
เป็นหยัง
พอไปได้ดีแล้วก็เงินบาทหนึ่งก็บ่คืน
กินยกที่ต้มไหม
แม่นบ่
เป็นดำ
แต่คนแบบนี้เสือเถอะ บ่เจริญปานใดดอก
บ่มีว่า ไอ้คนพวกนี้มัน
ใส่ตีนไก่บ่
มันสามารถกินนำให้นำเฮาได้แค่เทื่อเดียว
เอาตัวหนักตัวหนักเด็กนะ
เนาะ
เป็นดำ
พอมันเฮ็ดเฮาแล้วต่อไปมันก็บ่สามารถกลับมาแบบยืมเฮาได้คือเก่า
แม่น
เพราะว่าเฮาให้ความไว้ใจเขาไปแล้ว ถ้ารอบสองก็คือสิยากอยู่
ไปเก็บ
ซื้อกินบ่หมดคนกินบ่ได้ ทำ
บ่มีเจอ
เออมันจะใส่ใจ
กินได้ไหม
เจอจนสิ้น
ง่วงจังเลย
อืม
อีกค่ะ
แซ่บ
อันนี้คือบ่กินฮะ
ก็ขึ้นมาอยู่บ้านนี่แหล้วเนาะ ถ้าแบบว่าเศร้ามีคนยืมเงินเด้
อืม ตอนที่บ่มีเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพน่ะบ่อย บ่ต่ำกว่าสิบกว่าราย
ทำไปดู
โทรมาบ้านยังบ้านเด้อ
แต่มาอยู่บ้านนี่ก็มีคนยืมอยู่ เออ ยังบ่ทันคืนก็มี
เขาใส่เบิดแล้วเด้อ
อยู่แถวนี่ล่ะ
ใช่เบิดเร็วในนี้นั้น
ใช่เบิดละบ่
เบิดแล้ว มีแต่สิยืมใหม่เด้อเสียเงิน
บ่ได้ค่ะนั่งไม่มีแล้ว
เอาสิซื้อรถเด้อ
ยืมสางเงินเลยเด้อ
ยืมได้
เอาสิออกรถ
เออ แต่ว่าต้องมีอัน เนี้ยมาจำ
อีพ่อกับอีแม่เด้อจำไว้ <laughs> มัน
เอาหน้าน่ะมาจำก่อน
เอาอีพ่ออีวันนะเอาเดี๋ยวอีแม่จำไว้
เฮาแถวนาแม่เฮาเดินนาแม่มีสิไผ
ตายเนี่ยพักกับน้ำ
แล้วก็มีเฮือนอยู่บ้านนำอืม
คอยเอาเงินก็ได้
เงินหยัง
เงินหา
ขนาดขายแกหาหกแสนยังไม่มีผู้ซื้อ
หาหมื่น
ผัดยาขายแล้วเราก็บ่เอากันเลยเนาะ พี่เลือกไข่
กินนะ
แซ่บขึ้นก่อน
แซ่บกว่าเก่าบ่
เค็ม
นี่ได้ทำ
ใส่บักพริกมันแซ่บ
ไข่นะ
พริกป่นแม่น
เค็ม
แซ่บบ่
เขาใบไข่
ไข่เค็ม
บ่ได้เผ็ดอะไรดอกเค็มบวก
ไข่เค็ม
หวานบ่
โคตรลายก็เพาะหาเอาอันนั้นมาให้เจ้า
ไข่เค็ม แล้วมันกิน
โชคบักอือเมื่อกี้
เนาะเฮ้ยมันคนเออค่อยออกมาแล้ว
มาสามทงค่ะ
เอาว่าเขาตื่นเช้ามาเขาจะกินเบิด
แล้ว
ยายเกียงทงหนึ่ง
ลองจับดูอีหยังกินกันดูอีหยังน่ะ
ค่อยออกมาแล้วเขากินเบิด
แซ่บ
นั่นแหละพี่น้องจ้าเว่าหลายแล้วก็ประสบการณ์นี่คือโดนโจเจอมาเบิดเพราะว่า บ่หมีก็เป็นคนหนึ่งที่ทำงานสู้ชีวิตตั้งแต่อายุสิบเก้าปีเนาะทำงานอยู่ประเทศไทยสิบสามปี โดนหลอกโดนโกงโดนขโมยเจอมาเบิด
ตอนนี้ก็เลยเป็นคนรวย
มันคือประสบการณ์
แต่สิบสามปี
เนาะ แล้วก็คือบทเรียน ที่เราใจง่ายกับ
หนูก็สิบเก้าปี
คนอื่นเกินไปก็บ่ดี
ไปสิบสามปี
ใจดีกับคนอื่นเกินไปก็บ่ดี
ปีไป
ถ้าว่าเลวกับคนอื่นไปก็บ่ดีอีก
ใจดีโพดผัดถึกเอาเปรียบ
ใจดีโพดวัตถุเอาเปรียบ
ดีที่เราไม่มีอะไรเลย
เขาบอกคิดเห็นความดีเลย
เดี๋ยวทางมันมา
ขอขอบคุณ ลูกหนี้ทุกๆคน ที่ดูคลิปนี้เนาะ กรุณาเอาเงินมาคืนด่วนเอา ไปแล้วพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
สบายด
สบายีดี
เขาสิจำค่อยได้อยู่บ่
ไปกินแล้ว
ยืมเงินไปตั้งแต่สิบปีที่แล้ว
ได้อยู่แล้ว จะเป็นหยัง
บาบันโพนั่นมาส่งจนบ่ถูกคนแล้ว
อายา ถ้าโดนอำมาลานแซงนะจ๊ะจะบอกให้
ติดหนี้แต่สัตว์ที่เดียวก็ให้มาจ่ายว่าสิ